สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เป็นวันศุกร์ที่ 12 กรกฎาคม 2567 นะคะ เราพามาที่ท้องสนามหลวงค่ะมาเที่ยวงานมหรสพสมโภชเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 72 พรรษา 28 กรกฎาคม 2567 นี้นะคะ งานใหญ่มากจริงๆค่ะ คึกคักมากเลยนะคะ งานนี้เขาเพิ่งเปิดไปเมื่อวานนะคะ แล้วก็จะมีจนถึงวันที่ 15 กรกฎาคม เพราะฉะนั้นยังมากันได้ค่ะ อันนี้มุมถ่ายรูปนะคะ สวยๆ ตอนกลางคืนนี่คงเปิดไฟแบบสวยงามมากเลย มีเรือสุพรรณหงส์แล้วก็มีโนรานะคะ เป็นศิลปะวัฒนธรรมต่างๆ มองไปบนฟ้ามีว่าวด้วยนะคะ รถในขบวนแห่ก็สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ เป็นรถจากหน่วยงานแล้วก็บริษัทต่างๆนะคะ ตรงนี้ข้างในมีนิทรรศการเฉลิมพระเกียรตินะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันค่ะ เป็นตราสัญลักษณ์พระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช 2562 ค่ะ ก็จะเป็นนิทรรศการจัดแสดงเกี่ยวกับพระราชประวัติ และก็พระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ ภาพนี้สวยมากเลยอ่ะ เป็นภาพจากพระราชพิธีบรมราชาภิเษกนะคะ สวยมาก พระบรมสาทิสลักษณ์ เป็นการเขียนสีฝุ่นเหมือนกันนะคะ งามมากเลย ตรงนี้ก็เป็นการเขียนสีฝุ่นนะคะ เป็นภาพเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ทอดบัลลังก์บุษบกเทียบท่าราชวรดิต ในงานพระราชพิธีบรมราชาภิเษก 2562 ค่ะ
การขออนุญาตเป็น สำหรับเป็นน้ำสรงมุทราภิเษกและน้ำอภิเษก
นี่เป็นการเสด็จพระราชดำเนินเลียบพระนครนะคะ
ในงานพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช
สวยมาก
2562 พระบาทสมเด็จพระเจ้า
แล้วก็มีมุมหนังสือนะคะ สามารถมาศึกษาเรื่องราวต่างๆ ได้ตรงนี้ค่ะ แล้วก็มีมุมหนังสือนะคะ สามารถมาศึกษาเรื่องราวต่างๆ ได้ตรงนี้ค่ะ และที่สำคัญนะคะ งานนี้ยังมีการออกร้านนะคะจำหน่ายของกินของใช้ แล้วก็มีการแสดงด้วย คึกคักมากๆเลยดูจำนวนร้านค้าที่มานะคะช็อปกันไม่หวาดไม่ไหวเลยค่ะ โดยเฉพาะของกินนี่ต้องแบบหลากหลายสุดๆนะคะ นี่มองเห็นจากไกลๆเนี่ยคือเป็น ร้านเสื้อผ้านะคะ ผ้าไทยต่างๆ ใครอยากจะได้ชุดไทยผ้าไทยนะคะ มาที่งานนี้ได้เลย เนี่ยค่ะน่ามาช้อปปิ้งมาก
พระสมเด็จ
ดูแบบผ้าจากกาฬสินธุ์ขอนแก่นชัยภูมินครพนมมาครบนะคะ
พระเจ้าอยู่ หัวมหาวชิระ ลงกรณ์
ตรงนี้
พระราชาราษฎ
ผ้าสวยๆทั้งนั้นเลย ที่แบบ ready to wear ก็มีอ่ะ
รก็เสส่งโรงผ่านสั่งผ่านเสิ
กระโปรงนั้นก็น่ารักมากนะ
ง
มาช็อปชุดไทยผ้าไทยเครื่องประดับกระเป๋าอะไรที่นี่ได้เลย
มาแสงทองส่องจรุานไว้เกษียณยังรับเรียน
การทำขนมไทยอาหารไทยต่างๆ
กษาบกล่าวกระหม่อมคนน้อง
ตรงนี้มีศิลปาชีพด้วยนะคะ
ยื นยาว
ร้านค้ามากันครบจริงๆอ่ะ
ความสุขโขเกิดที่ข้าเพราะพระมหากรุณา ที่คุณพี่น้องชาวไทยได้หายทุกข์มีสุขทั่วร่างกาย เหตุรอยภัยองค์อาจปัตตภีคนก็นับรอยเผา รอยอาพงอาเทพเทวดาจงมาบันดาลให้ไทยอยู่ คู่ฟ้าดินอยู่ที่ไหนก็ได้ยินเสียงเวลาฟ้าดังอา ภัยสิบประการจงผ่านไปอย่าทำให้ จักรีว่างแผ่นดินทองกึกก้องทุกวัน ราชกรี วงศ์
บรรยากาศดีมากเลยนะคะ ตรงนี้แต่งตัวสวยงามมากนะคะ เป็นแบบแนวชุดไทยสมัยรัชกาลที่ 5
72 พรรษา มา
ฝั่งนี้ก็มีให้ช้อปปิ้งอีกนะคะ เยอะมากจริงๆ ตรงนี้น่าจะเป็นทางโซนภาคเหนือค่ะ พะเยา แพร่ อุตรดิตถ์ น่านแม่ฮ่องสอน
พี่น้องทั่วหน้า
ฝั่งนี้นะคะแล้วก็ภาคใต้ค่ะ
สรรเสริญ
กระบี่ ชุมพร ระนองตรงนี้นะคะ
หอนอบน้อม คารวะ
ของกินแน่นมาก ตรงนี้เป็นโซนสาธิตมรดกภูมิปัญญานะคะ ก็มีนวดวัดโพค่ะ ของกินเยอะมาก น่ากินมาก นี่ไก่ย่างเขาสวนกวาง น่ากินมากเลยอ่ะ ถึงวันที่ 15 นะคะทุกคน มากินมาช็อปนะคะ ตรงนี้ได้ วันนี้เราสั่งไก่ย่างเขาสวนกวางนะคะ ของดีจังหวัดขอนแก่นค่ะ น่ากินมาก นี่นะคะ ส้มตำปูปลาร้าหมูยอ กับไก่ย่างเขาสวนกวางค่ะ ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวยมาก ร้านนี้มาจากสทิงพระสงขลานะคะ
สงขลาครับผม
ค่ะ เป็นจักสาน
ใยตาล
ใยตาล
ครับเส้นใยจากต้นไม่จากกาบตาลเส้นใยจากกาบ
ตาบตาล ค่ะ
ไม่ใช่เส้นใยจากต้นนะ
ค่ะ
ต้นตาลไม่มีเส้นใย แต่กาบที่ห่อลำต้นมีเส้นใย
อ๋อ
ถ้าอยากรู้ก็ถามได้
คุณอะไรคะ
สมพงษ์สวนรัตน์ครับ
ค่ะ
จากชุมชนเครือข่ายวัฒนธรรมอำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลาครับผลิตภัณฑ์จากใยตาลก็ต้องไปที่นี่
ค่ะ
อำเภอสทิงพระ
ขอบคุณค่ะ จากอุดรธานีนะคะ ชุดที่สวยมากเลยอ่ะ นี่ราคา 3,900 นะคะ จริงๆบวกค่าผ้าค่าตัดถือว่าไม่แพงเลยอ่ะ อันนี้ให้ดูว่าเขามีการแบบจัดโซนสำหรับคนที่มานั่งพักหรือว่านั่งรับประทานอาหารนะคะ ตรงนี้ แล้วก็เห็นวิวพระบรมมหาราชวังแบบนี้นะคะ อุ๊ยนี่สวยมากนะคะ มากันได้นะคะ ตั้งแต่วันที่ 11 ถึง 15 กรกฎาคม 2567 ค่ะ งานมหรสพสมโภชเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 72 พรรษาค่ะ